โอเคครับผม Guardian Tales ตอนนี้เราอยู่ในแม2/4แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันต่อเลยนะครับของด่านเขตซ่อมบำรุงหุ่นยนต์เนาะ ลงไปด้านล่างตรงนี้มีน็อต2ตัวด้านซ้ายมีอีก3ตัว โอเค
雑魚を相手にする暇はない。
กลับมาตรงนี้ก็
小さな勝利、
เดินไปต่อเรื่อยๆ
何の意味もない。
เหมือนมอนจะเริ่มถึกขึ้นนะเหมือนปู่จะแบบดูดเลือดทีเดียวไม่ตายละ ตรงนี้มีอีก2อัน ตรงนี้มีอีกไหมไม่มีละ ตรงนี้มีระเบิดมีเครื่องไอ้นี่อยู่ อ่ะหยิบนี่มา เอามาเติมน้ำมันก่อน ยินดีได้พบนะท่านอัศวินไม่ทราบว่าต้องการเชื้อเพลิงสำหรับหุ่นยนต์ไหม ต้องการสิกรุณารอสักครู่ เติมเชื้อเพลิงเต็มแล้วกรุณาใช้อย่างรู้คุณค่าล่ะได้สิช่วงนี้น้ำมันแพงด้วย เดี๋ยวข้าจะใช้ให้มันคุ้มค่าอย่างเต็มที่เอ้ย ตรงนี้มี2อัน อ่ะตรงนี้ก็ต้องระเบิดทิ้งสินะ โอเคไป กันต่อเลย ดูด โอเค
なんだ、もう終わりか？
ตรงนี้มีน็อตอีก3อันแล้วก็มี quest 1อัน คุยกับน้องก่อน ข้าได้ออกค้นหาพ่อของข้าที่ได้หายตัวไปเขาเข้าไปอยู่ด้านในที่แปลกๆอีกแล้วข้าต้องทำยังไงดีนะ รับ quest มาสิเดี๋ยวข้าจะให้หุ่นยนต์นี่กับเจ้านะ ไอ้หนู รับมันไป โอ้โหหุ่นยนต์นั่นท่านอัศวินข้าขอยืมหุ่นยนต์หน่อยได้ไหม เอาไปสิเอาไปเลย ข้าไม่ได้ต้องใช้อยู่แล้วข้าให้เลย ขอบคุณท่านอัศวิน โอ้แปลงร่างแล้ว ระวังด้วยนะพ่อ อย่า โอ้แข็งแกร่งว่ะขอบคุณนะท่านอัศวินขอบใจนะ ช่วยชีวิตของเราที่ท่านนะครับได้การ์ดมา1ใบ กับคิ้ว1อันแล้วก็จิ๊กซอว์2อันนะ ตรงนี้มี2อัน แล้วก็ตรงนี้มี2อัน แล้วก็ตรงนั้นมี2อันก็เป็นอันครบแล้วเนาะสำหรับด่านนี้
小さな勝利、
โอเค
何の意
สำหรับด่าน 2/4 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ในด่าน 2/5 เนาะ